มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพแผนที่โบราณของฝรั่งเศส เกาะกูดเป็นของไทยชัดเจน 9 มิถุนายน 2568 เพจ Facebook วาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารได้มีการโพสต์ ระบุเอาไว้ว่า เปิดแผนที่โบราณของฝรั่งเศส ยันชัดเกาะกูดเป็นของสยามมานานแล้ว ผู้แทนอาวุโสฝรั่งเศสประจำกัมพูชาทำเอาไว้ ใช้ในการปกครองอาณานิคมกัมพูชา สำนักผช.ทูตทหารบกไทย ณ กรุงปารีส ใช้เวลาค้นคว้าและโหลดมาจากหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศส มีรายงานว่าแผนที่กัมพูชาที่ทำขึ้นโดยข้าราชการระดับสูงของฝรั่งเศสที่ไปปกครองกัมพูชาอาณานิคม เขาดำรงตำแหน่งผู้แทนอาวุโสประจำกัมพูชา ซึ่งในช่วงเวลานั้นเขามีอิทธิพลอย่างมาก ต่อการบริหารราชการภายใต้ระบบรัฐอารักขาจะเห็นได้ว่าเส้นเขตแดนทางทะเลเกาะกูดเป็นของไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ได้เป็นอย่างที่ฝ่ายกัมพูชาเคลม พันเอกประชาสมิทสมบูรณ์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำกรุงปารีส ซึ่งจบจากโรงเรียนนายร้อยที่ฝรั่งเศสค้นคว้าจากหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศส ขอบคุณสำนักผู้ช่วยทูตทหารบกไทยประจำกรุงปารีส และขอขอบคุณมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ